สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ต้อนรับครับ ต้อนพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวมืดอีสานอินดี้นะครับผม นะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนากับบ่าวมืดคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศช่วงแลงๆ นะครับผม นะครับ ออกมาเบิ่งนาพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็ฝนตกมืดๆ เนาะครับเนาะ ฮ้อนนะครับ สิออกมาเบิ่งข้าวที่เฮาหว่านพี่น้องนะครับผม นะครับ ตอนนี้มันก็ออกเรียบร้อยนะครับผม นะครับ มาพี่น้องนะครับ บ่าวมืดสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งนะครับ เสียงเขียดจะนา เอฟ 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 พี่น้องนะครับ บรรยากาศช่วงนี้แลงนะครับผม นะครับ อยู่ไฮ่อยู่นากับบ่าวมืดนะครับพี่น้อง นะครับ เถียงนาเฮาก็ได้พี่น้อง นะครับ กำลังสิปรับปรุงเฮ็ดใหม่พี่น้องนะครับผม นะครับ สิเฮ็ดเถียงใหม่พี่น้องนะครับผม นะครับ สิพาพี่น้องไปย่างไปเบิ่งข้าวพี่น้องนะครับ นี่ครับ บ่าวมืดหว่านเอาพี่น้องนะครับ นะครับ หลังจากเฮาหว่านก็ออกเรียบร้อยพี่น้องนะครับผม ป๊าด เขียดแอบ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 พี่น้องนะครับ เดี๋ยวย่างมาเบิ่งทางพี้ครับผม โอ้ เสียงเขียดพี่น้อง เขียดจะนาพี่น้อง ช่วงนี้แลงเนาะครับเนาะ นี่ครับ หลังจากบ่าวมืดหว่านพี่น้องนะครับผม นะครับ ออกแล้วพี่น้องนะครับ เขียวนะครับ หญ้าก็เริ่มขึ้นเด้อพี่น้อง เสียงเขียด นี่ครับ ออกเรียบร้อยพี่น้อง นะครับ หญ้าก็เริ่มขึ้นเลยพี่น้องนะครับ บ่าวมืดสิเตรียม ต้องเตรียมเอาหญ้าออกเนาะครับเนาะ นี่ครับ นะครับ พอดีพี่น้องนะครับ บ่าวมืดหว่านเองพี่น้องนะครับ ผมเฮ็ดเองหว่านเองครับ นี่ครับ เสียงเขียด นี่บรรยากาศช่วงนี้แลงกับบ่าวมืดพี่น้องนะครับ ออกมาเบิ่งข้าวอยู่นานะครับเนาะ นี่ครับ ออกเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ มีแต่ยุงหลายโพด นี่ครับ ป๊าด พี่น้อง ออกหลายอยู่ครับ ออกหลาย พอดีพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งนี้ครับผม โอ้ ออกคักอยู่พี่น้อง นะครับ หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้อง มีแต่หญ้าเลยครับ นี่หญ้าหลายนะครับ เดี๋ยวบ่าวมืดสิเอา เตรียมลกหญ้านะครับ บัดทีนี้ก็เตรียมลกหญ้าพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง ข้าวงามคัก <laughs> นะครับ ทีนี้ก็หญ้าขึ้นบักหลายพี่น้อง เฮาก็สิเตรียมลกหญ้าได้บัดทีนี้นะครับ ปีนี้บ่าวมืดสิหว่านเอาพี่น้องนะครับ บ่ได้ดำนะครับเนาะ เสียง เสียงแอบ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 พี่น้อง แหม บรรยากาศคักอยู่พี่น้องนะครับ เสียงทางใดเนาะ ฮ้องแอบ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 นี่ ป๊าดโธ่ อู้ บรรยากาศคักอยู่พี่น้องบ้านเฮาเนาะครับเนาะ นะครับ ช่วงค่ำๆ พี่น้อง นี่ครับ ตะวันตกดินแล้วพี่น้อง แหม แอบ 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 เลยพี่น้อง แลงกับบ่าวมืดพี่น้องนะครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนากับบ่าวมืดคือเก่านะครับ หว่านข้าวก็ออกเรียบร้อยนะครับผม นะครับ ภารกิจต่อไปก็คือเสียหญ้า <laughs> หญ้าก็เริ่มขึ้นนะครับเนาะพี่น้อง หญ้าเริ่มขึ้นนะครับ เราก็ต้องเอาหญ้าออกพี่น้อง เดี๋ยวสิบ่ได้กินข้าวนะครับเนาะ นะครับ นะครับ เตรียมหญ้า โอ้ย แอบ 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 บรรยากาศมื้อนี้ก็ฝนตกมืดมื้อครับพี่น้อง ตกมืดมื้อ มาด แอบ แอบ เอา นะครับ บ่าวมืดสิหว่านไฮ่นั่นเด้อพี่น้องนะครับ สามสี่ไฮ่เนาะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวน้อยนะครับผม นะครับ ก็ออกเรียบร้อยนะครับผม นะครับ งามพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิใส่ปุ๋ยต่อนะครับ แล้วก็เอาหญ้าออกนะครับเนาะพี่น้อง หญ้าเริ่มช่วงแลงครับผม บ่มีหยังหลายพี่น้องนะครับผม นะครับ พาพี่น้องออกมาเบิ่งข้าวนะครับ อยู่นาเนาะครับเนาะ นะครับ ช่วงแลงๆ ครับผม นะครับ ข้าวเฮาก็ออกเรียบร้อยนะครับผม รอแต่ใส่ปุ๋ยแล้วก็เสียหญ้า หญ้าบักหลายพี่น้อง <laughs> นี่ก็เอาเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม นะครับ เอาหอมปากหอมคอพี่น้องนะครับ ทุ่งไร่ทุ่งนากับบ่าวมืดช่วงแลงๆ นะครับ ช่วงค่ำๆ นะครับผม สำหรับวันนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ